ข้างหนึ่งเก่งมาก นั่งดีๆ นั่งดีๆ นั่งให้เรียบร้อย นั่งลง มืออยู่ไหน นั่งดีๆ นั่งดีๆ ไม่ต้องใกล้ขนาดนี้ วันนี้ป้าหมูทานอะไรคะ นั่งดีๆให้เรียบร้อย ป้าหมูนั่งลง วันนี้ป้าหมูทานอะไรคะ นั่งดีๆ นั่งดีๆ นั่ง นั่ง ป้าหมูมีอะไร วันนี้ป้าหมูมีบรอกโคลีต้มค่ะ เก่งมาก นั่งลงไปนั่งก่อน ป้าหมูนั่งดีมาก ไปไหนอะมานี่แล้ว มานั่งตรงนี้ นั่งดีๆ นั่ง นั่งก่อน นั่งคอย เก่งมากค่ะ ขอมือหน่อย อีกข้างหนึ่ง เก่งมาก นั่ง คอย เก่งมาก มือ อีกข้างหนึ่ง เก่งมากเลย นั่งดีๆ ไปนั่งดีๆก่อน หมอบ คอย คอย ไม่เห็นหน้าป้าหมูเลย <laughs> ป้าหมูมันมืด เฮ้ย ขอมือก่อน อืม เก่ง นั่งดีๆ นั่งดีๆ นั่ง นั่ง เก่งมาก ทำไงคะ เก่งมากเลย แอะ แอะ อะ อะ ทำไง ทำไง ข้างหนึ่ง มือ มือ เก่งมาก อีกข้าง เออ แอะ แอะ อืม ขอมือหน่อย มืออีกข้างนึงล่ะ <laughs> ให้แค่นี้เหรอ นั่งลองนั่ง ข้างหนึ่ง หมดแล้ว บอแบ หมดแล้วจ้า มาบอแบแล้วเดินหนีเลย มาสวัสดีก่อนค่ะ ป้าหมูไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าหมูด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ